ดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะมื้อนี้แม่น้องณดามาตามน้าจานพี่น้องน้าจานเลขสูตรคำนวณแยกบนแยกล่างให้แล้วพี่น้องเอาไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าเพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะ
เขียนหยังลงก่อน
ลูกรอด
เขียนเลขลงก่อน
ผู้ข่อยก็สิบ่ได้2 นาทีหนึ่งตินะ
เตี้ย
มันก็ให้8 นาทีขึ้นไปเนาะ
เตี้ย เอาสิเขียนตัวเลขก่อนบัดนี้บอกเขียนตัวเลขไปก่อน
บ่ได้ไปไสติมื้อนี้จ้ะ
มื้อนี้หยุด
โอ้มันนี่หยุด
ว่าสิไปเฮ็ดไฟไม่ปล่อยมื้อนี้บัดนี้ไปเฮ็ดไฟหน้าโรงงาน หัวก็มานี่
ขนาดวันหยุดก็ยังแล่นหน้าแล่นหลังเนาะ
เออ
บ่ค่อยได้หยุดบ่ได้เซาเอาเงินไปไว้ไสเบิด
ค่าเลขนี่ล่ะ
ขนาดบ่มีลูกบ่มีเมีย
ค่าเลข
เฮ็ดงาน
เดือนหนึ่งมื้อหนึ่งก็มีเลยค่าเลข มื้อหนึ่งก็มีเลย
คักแท้
ตัวละพันเนาะ
ใจรักเนาะ
10ตัวเป็นเท่าไหร่วะเนาะ
จ้ะ
คันเจ้าพูดตรงๆแม่น้องเลยนะคันมันมีเมียมันเมียถิ่ม
เมียถิ่ม
คันสิซื้อเลขหลายปานนี้
คันมีเมียก็บ่ได้ซื้อ
เออ
ฮะ
อันนี้ว่าอยู่ผู้เดียว
น่ะ อ๋อ
บ่ได้ซื้อแล้วเขายึดเนาะยึดเงินเดือนยึด ATM
แม่นแต่อันนี้ว่าอยู่ผู้เดียวมันซื้อได้เอาได้อย่างนั้นไปร้านใดก็
แม่นจ้ะ
แม่นบ่มีเงินก็
ข่อยผู้หนึ่งละ
เช่นได้ติ
ยังใช้เครดิตได้
คันสิซื้อหลายปานนี้ข่อยถิ่มแท้
โอ้
เว้าหยอกกัน
ซื้อมา3 ปี
อืม
บัดนี้ก็ถอยแล้วล่ะ
แต่ก็ซื้ออยู่เนาะแต่ก็น้อยลง
เดือนละ
ทางเตียก็ซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน
แม่นนั่นล่ะนั่นมันช้ำใจมันล่ะ
ช้ำใจมึงนี่แหละ
ก็ได้ต้องรอให้
กับที่เว้ากันน่ะเอาเว้ากันน่ะที่ว่า ถ้ากลับว่าเสียศักดิ์ศรีน่ะ อันนี้มัน เว้ากันม่วนซื่อๆเด้
จ้า
บ่ได้ซีเรียสหรอกจ้ะ
บ่ได้ไป บ่ได้ว่าเลขเจ้าของคักปานนั้นเด้
อืม
ความหมายเพราะหยัง มันออกกลับมา4 งวดแล้ว แต่ว่าแท่งไปซื้อ
จ้าจ้าอ้าวงวดนี้โค้งสุดท้ายจะให้ตัวใดบัดนี้อ่ะ
โค้งสุดท้าย ถ้าบนเอาบนก่อนวิ่ง3ตัว3อยู่ท้ายบอกว่า3อยู่ท้ายเด้อ
อืมสามทาย
บง บนบน
เอาตัวเดียวเลย
วิ่งสามท้าย
แมน แต่สิจับให้ถือบ่ถือก็เป็นอย่างนึงนะ แต่ว่างวดนี้คิดว่าเสียวแต่03ฮอด93หมดละ
จะวิ่งรูดสามได้บ่นะ
บน แมนบนอย่างเดียว
เอารูดสาม
พอไปไล่บ้างแล้ว มันสิมาบน 80% มาล่างแค่ 20% นึงบัด
อืม
วันนี้5 7 8เขาเจ้าว่ามาหลักสิบบ่ได้ก็ตัดออกไป บัดนี้สูตรเจ้าของมันมี7มี5มี0มี3คะแนนคือ03กับ33ครับ
อืม
03
แมน
กับ33
แมน
เลข3ตัวมีบ่น่ะ
มีแต่ตัวร่องคือ93นั่นน่ะ เพราะว่า ร่องเด้ เพราะว่ามันสิโอกาสไปล่างหลายกว่า
จ้ะซื้อยังไงก็ได้ให้มีสาม
แมนถ้าบนเนี่ยถ้าบนถ้าว่างวดนี้มั่นใจที่สุดว่า
ให้มีสามท้าย
ถ้า3ไม่ท้ายซื้อจังไดก็ถือ ถ้าติด3นะ
จ้ะ
ล่าง
แต่เพียงแต่ว่าเฮาสิจับถือบ่ถือเท่านั้น
03 09 จ้ะ
ล่างวิ่งรูดตัวใด
ล่างนี่วิ่ง4ป่ะ ล่างนี่แต่ก่อนนี่ว่า3กับ4เห็นบ่
จ้ะ
บัดนี้เอา4ไปไว้ล่างเลย ก็2 4 4 4
เอางวดนี้สิเบิ้ลติน่ะ
ถ้าเบิ้ลคือ4 4
โอ้ยสาวถอเบิ่นนี่ก็ได้
24กับ44นี่เน้นตัวใด
ถ้าเน้นคือเน้น2 4นั่นล่ะ แต่ว่าถ้ามันมาเบิ้ลคือ4 4ตัวกันซื่อๆความหมาย
กัน44เล่น24พี่น้องเอ้ย
แต่ก็06ตัวแบบว่าล่างอย่างเดียวเนี่ยก็ยังคงไว้อยู่เด้อ
06
แม่น
กัน
คือ06นี่ล่างซื่อๆวางสิ
ต่างพิเศษไปเลยอ่ะ
ล่างพิเศษนั่นน่ะก็ยังคงไว้อยู่
ซื้อกันไว้เด้อพี่น้อง
คือคันมาเลขคู่เลขนั่นคือมันสิเป็น44แต่ถ้ามาคือ24ตัวเดียว
จ้ะ
นะมั่นใจ
สรุป น้าจานโค้งสุดท้ายเดี๋ยวเอาที่ละกล้องนะคะน้าจานโค้งสุดท้ายงวดวันที่1 มีนาคม 2567ข้างบนวิ่งรูด3ตัวเดียวให้03กับ33เป็นตัวเน้นตัวกันคือ93เพิ่นบอกว่า3อยู่ท้ายพี่น้องข้างล่างวิ่งรูด4ให้24กับ44เน้น24ล่างพิเศษคือ06 หาง
ถ้าติด 3ได้เงินรถบนเนี่ย งวดนี้เอาบอกว่าจั่งซี้ล่ะ
เพิ่นว่าติด 3ได้เงินพะนะแม่น้องระดา
แต่ว่าจับให้อาจสิถือหรือบ่ถือก็ได้แต่ว่ามันสูตรมันมา
3อยู่
ส่ำนี้
อันนี้ตามสูตรเนาะ
ท้าย 3ท้ายบนบ่
มันบ่เป็นเลขฟันนะพี่น้องเป็นเลขสูตร
3อยู่ท้ายบนบ่
แม่นบน เน้นบนเลย
แม่น้องระดา
เพราะว่า
ไปเอาจ้ะ
ผู้บอกให้ซื้อแต่03ฮอด93
ร้อนร้อน <laughs> เราบอก60จะคือเขียน606
แน่เห็นว่ากลับให้เลย
กลับละ <laughs> สร้างมันเถอะกลับละ
บอก 60หรือ06
06ก็ยังเว้ากันอยู่เนาะ
อ๋อแต่
ก็ 06ปานใด
อ๋อ เด้
เนี่ยอีหยัง
แป้งนี่เว้าผิด
เจ้
หนูบอกผิดบ่
ก็เขียน06เด้บ่ได้เจ้าบ่ได้บอก60นั่นบ่
บ่เห็นว่า
ก็บอก 06ก็เขียน06ปานใด
กับอยู่หน้ามารีก็บอกว่า
แม่น้องระดาบ่ได้กินข้าวบ่แล้วหูอื้อ
<laughs> ยังไม่ได้กินข้าวพี่น้องเอ
เจ้าบอก 06 เราได้ยินเป็น 60
้ย ได้ยินเป็น60หรือบ่านี้เอ้า
แต่ว่ามันก็กลับนำนั่นล่ะแต่ว่าก็บ่ได้ไปเสีย100%ดอก
เจ้าสิกินหยังบ่เนี่ยนะ
กินเด้อ
กินข้าวไป
บ่
สั่งเอาไหม
ข้อยกินแต่น้ำล่ะ
เอาน้ำมากินแม่เลยใจให้
ไปกินแต่น้ำเลย
เพราะว่าข้อยเพชรไฟเขาเจ้าข้อยกินมาแล้วเขา
สั่งเอาที่ใจให้ มื้อนี้หยุดแม่นบ่
แม่นมื้ออื่นก็หยุด
คัน ถ้าบ่หยุดมื้อข่อยบ่เห็นหน้าเจ้า
แม่น บ่ ที่แรกข้อย
ผู้สาวโทรมา
บ่
แต่แม่เถอะ
อันซุ่มขายของน่ะ ไปออกงานมาข้อยไปเฮ็ดไฟอยู่หน้าโรงงานสาม
แล้วเจ้าไปนอนยามใดบัดนี้ เข้ากลางคืนกลางเว็นเจ้าก็มารับจ็อบ
บ่ทันนอน แต่ว่ามื้อวานนี่มื้อคืนไปบ่ทัน 20 กว่านาที <laughs> ตี 1:25 ไปสแกนหน้า
ไปเฮ็ดงานบ่ทันขับมอไซค์ไปบ่
แม่นเพราะว่ากะดึกเที่ยวเองเด้เพราะรถรับส่ง
ให้ค่าน้ำมันรถบ่
บ่
เข้าไปเองคือบ่ให้ค่าน้ำมันเฮา
คือเอาจังซี่ เฮาขี่สามกาแม่นบ่ เช้าบ่ายเดึกนี่เสียเดือนละ 400 จังนี่ บัดนี้เฮาขี่แค่เช้าบ่ายเดึกเฮาเที่ยวเอานี่เขาก็หักส่ำเก่า
อ้าวคือบ่ยุติธรรมแน่ว่ะ
เออแทนที่สิว่า
เครื่องเดียวเอาเครื่องเดียว
เฉลี่ยมาบัดนี้ เดือนหนึ่ง2 อาทิตย์เนาะ14 มื้อพุ่นเด้เที่ยวเองนี่ค่าน้ำมันรถ
แนวทางของอาจารย์ตามนี้เลยนะคะ แยกบนแยกล่างนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่ง
มั่นใจที่สุดคือว่าสามอยู่ล่างเด้อ
จ้ะ
เออ สามอยู่บน ท้ายอีกซ้ำหา
ซื้อยังไงก็ได้ให้มีสามอยู่ท้าย
ล่างกับบนนี่มั่นใจบนแม่นบ่งวดนี่
แม่น 100% คือบนนี่สามนี่ ถ้าสามมาสิบ่ได้ออกช่องอีกนี่
<laughs> เจ้าอย่าว่า
เลย
พี่น้อง
คือเว้าคักแท้ถ้าสามบ่มาบนนี่สิบ่ออกช่องอีก
คือมีสามติดบนนี่คือได้เงินแท้แต่ว่าบ่ได้มั่นใจว่าเจ้าของจับให้มันสิ
สิจับถืกบ่ถืกบ่รู้
แม่นเลย
แต่ว่ามั่นใจว่าสามต้องอยู่บน
มั่นใจว่า อยู่ท้ายซ้ำอีกหาตัวมาใส่เอา
FC สวัสดีส่งมากันแนวทางของอาจารย์นะคะ ออก 33บ่ได้กลับด้วยเนาะ
บ่เพราะว่าบ่เคยมั่นใจคักปานนี้นะเลขบน
จ้ะ
ส่วนมากสิมีแต่ล่างมันว่า
จ้า
สิเน้นล่าง
ขอบคุณอาจารย์หลายๆ
FC โชคดีนำเด้อ ท่านจะได้ออกช่องอีก
ให้ต้องให้ออกนะ
สามมาบนนี่บ่อยู่
บ่ออกช่อง
บนนี่บ่ได้ออกช่องได้นี่บ่ได้ออกง่ายๆเด้อช่องนี่
เออ
เว้าเล่นเด้อพี่น้องเว้าเล่นเว้าเล่นหยอกกันหยอกกันถ้าบ่สนิทจะบ่เว้าเล่นนะคะ
บ่คิดว่ามั่นใจสามตัวเดียวน่ะ